你好สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูน้ำในรายวิชาภาษาจีนนะคะ ซึ่งวันนี้เราเรียนมาถึงหน่วยที่ 11 กันแล้วใช่ไหมคะหน่วยที่ 11 ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ ครอบครัวสุขสันต์นะคะ ครอบครัวสุขสันต์ ซึ่งนะคะ ภาษาจีนเรียกว่า快乐的家庭เด็กๆออกเสียงตามครูน้ำค่ะ快乐的家庭ช้าๆอีกรอบนึงนะ快乐的家庭ครอบครัวสุขสันต์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูน้ำก็มีคลิปวิดีโอนะคะมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปฟังคลิปวิดีโอกันนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ สังเกตด้วยนะคะว่าในวิดีโอเนี่ยครอบครัวเขามีสมาชิกทั้งหมดกี่คน มีใครบ้างนะคะ เพราะว่าเราจะมาเรียนคำศัพท์ในคลิปวิดีโอกันค่ะ ไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ
มินมิน
手指爸爸，手指爸爸在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指妈妈，手指妈妈在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指哥哥，手指哥哥在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指姐姐，手指姐姐在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指宝宝，手指宝宝在哪里？在这里，在这里，你好吗？快点！手指爸爸，手指爸爸在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指妈妈，手指妈妈在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指哥哥，手指哥哥在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指姐姐，手指姐姐在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指宝宝，手指宝宝在哪里？在这里，在这里，你好吗？
รอบสุดท้ายนะคะเด็กๆเรียนกันเร็ว ดูเพื่อนๆนะคะเด็กๆเราลอง
快一点，手指爸爸，手指爸爸在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指妈妈，手指妈妈在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指哥哥，手指哥哥在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指姐姐，手指姐姐在哪里？在这里，在这里，你好吗？手指宝宝，手指宝宝在哪里？在这里，在这里，你好吗？
คลิปวิดีโอก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆในสมาชิกในครอบครัวเขามีกี่คนคะ มี5คนใช่ไหมคะ มีใครกันบ้างอ่ะคนแรกคือคนนี้ อ่ะคนนี้คือใครคะเด็กๆนี่คือใครคะ นิ้วนี้ใช่ไหมคะ手指爸爸手指爸爸在哪里在这里在这里你好吗爸爸ใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆออกเสียงตามครูค่ะ ป้าป่ะ ป้าป่ะแปลว่าอะไรคะคุณพ่อนั่นเองนะคะอีกรอบนึงป้าป่ะป้าป่ะคุณพ่อ ทันไหมคะเด็กๆออก2รอบนะป้าป่ะป้าป่ะคุณพ่อ เก่งมากค่ะต่อไปโชจือมาม่าโชจือมาม่าใจนาลี มาม่าใช่ไหมคะมาม่าคือใครคะ คุณแม่นั่นเองนะคะเด็กๆออกเสียงค่ะมาม่า มาม่า เก่งมากค่ะเจิ้นปัง ต่อไปโชจือเกอเกอโชจือเกอเกอใจนาลี เกอเกอใช่ไหมคะเกอเกอแปลว่าอะไรคะ พี่ชาย ไหนใครมีพี่ชายคะถ้ามีพี่ชายเรียกพี่ชายเป็นภาษาจีนเรียกว่ายังไงนะคะ เกอเกอนะคะเด็กๆออกเสียงค่ะเกอเกอ อีกรอบนึงเกอเกอ真棒ต่อไป手指姐姐手指姐姐在哪里ใครคะ เจียเจียนั่นเองนะคะเจียเจียก็คือพี่อะไรคะ พี่สาวมีพี่ชายแล้วก็ต้องมีพี่สาวใช่ไหมคะเจียเจีย เด็กๆออกเสียงตามครูค่ะเจียเจีย อีกรอบนึงเจียเจีย เก่งมากๆเลยเจียเจียพี่สาวใครมีพี่สาวก็เรียกพี่สาวเป็นภาษาจีนว่าอะไรนะคะ เจียเจียนั่นเองต่อไปคนสุดท้ายนะคะก็คือตัวเราเองใช่ไหมคะก็คือ我นะคะเด็กๆเด็กๆออกเสียงตามครูค่ะ我我แปลว่าตัวเราแปลว่าฉันนะคะ我ค่ะทีนี้นะคะครูน้ำก็จะพาเด็กๆนะคะมาบอกรักสมาชิกในครอบครัวนะคะ คนแรกบอกรักใครดีคะ บอกรักคุณพ่อดีกว่าบอกรักคุณพ่อ我爱爸爸เด็กๆออกเสียงตามครูค่ะ我爱爸爸 เก่งมาก我爱爸爸แปลว่ารักใครคะรักคุณพ่อใช่ไหมคะต่อไปรักใครดีนะ รักคุณแม่ดีกว่ารักคุณแม่我爱อะไรคะคุณแม่ภาษาจีนคืออะไรนะ เก่งจังเลย我爱妈妈ใช่ไหมคะ我爱妈妈หนูรักคุณแม่ ต่อไปใครมีพี่ชายบอกรักพี่ชายด้วยบอกรักพี่ชายว่ายังไงคะ我爱哥哥我爱哥哥เก่งที่สุดเลย และสุดท้ายบอกรักพี่สาว我爱姐姐我爱姐姐สำหรับวันนี้นะคะคุณครูน้ำก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ同学们再见。